สองแปดสามเหลืออยู่สองชุดลูกค้าใครที่เป็นลูกค้าใหม่นะ
อ้าวหมดแล้วสองแปดสามหมดแล้วจ้า
หมดแล้วค่ะ สองแปดสามหมดแล้ว หมดแล้ว สองแปดสี่ยังมีอยู่แต่ใกล้หมดแล้วค่ะยาวมีค่ะลูกค้าเดี๋ยวดูไลฟ์สดย้อนหลังแล้วกันเนาะกดแชร์ไว้หน้าเฟซก่อนแล้วไปดูย้อนหลังนะจ๊ะ F ย้อนหลังได้ค่ะลูกค้าขอไม่เกินเที่ยงนะ ขอโอนไม่เกินเที่ยงพรุ่งนี้ แต่รีบ F เนาะเพราะบางตัวถ้าเกิดกดรหัสมามันอาจจะหมดแล้วนะคะอย่างเมื่อกี้นี้อ่ะสองแปดสามก็หมดแล้วอย่างนี้นะคะ
อ่าใช่เหลือแปดสี่กับแปดห้าเร็ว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 
อ่ะ สองแปดสี่สองแปดห้าจ้ะใกล้หมดแล้วใครจะเอารีบ F หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทค่ะลูกค้า คือที่เราอยากให้ดูในไลฟ์แล้วก็ F ในไลฟ์เนี่ยเพราะว่าบางตัวบางรุ่นมันหมดแล้วบางทีลูกค้าแบบเอ้ยทำไมมัน F ไม่ติดหมด <laughs> นะ ก็เลยอยากให้ดูไปพร้อมกันนะคะอ่ะเดี๋ยวออมต่องาน high-end แล้วนะคะพร้อมไหมพร้อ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 ม พร้อมนะพร้อมนะ งาน high-end หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเป็นผ้าลื่น high-end แบบนี้ดูดิ ผ้าใส่สบายมากลูกค้า งานกุชชี่ งานกุชชี่ค่ะลูกค้าสองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่งค่ะอกได้ถึงสี่หกนะคะตัวนี้ S M L X L ใส่ได้ เป็นงาน high-end ผ้าลื่นนิ่มใส่สบายนะคะ นี่คือกางเกงกางเกงเป็นเชือก กางเกงเป็นเชือกค่ะลูกค้าหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทได้งาน high-end เลยสองห้าหนึ่งค่ะใครรับ ซี เอฟ สองห้าหนึ่งมา พิมพ์สองห้าหนึ่งสองเก้าสี่
เออ
เร็ว
เร็ว <laughs> พวกนี้หลุดจองจะมีน้อย
เร็ว สองเก้าสี่ค่ะกุชชี่มิกกี้เด้อ สองเก้าสี่สองสองเจ็ดไปแล้วค่ะลูกค้า F ได้เลยค่ะถ้าลูกค้าจะเอาสองสองเจ็ดลูกค้าพิมพ์สองสองเจ็ดได้เลยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทโทษที
อ้าวสองเก้าสี่ก็หมดจ้า เป็นของหลุดจอง
แม่แม่แกล้งลูกค้าเอามาอ่อยเล่นๆน่ะ
เออมาอ่อยมาอ่อย
สองเก้าสาม
สองเก้าสาม
สองเก้าสามค่ะงานบินนี่ เร็วบอกแล้ว ใครเร็วใครไวใครได
เอ้ อ
สองเก้าสามใครหลุดอีกนะใครที่ทำให้ชุดนี้หลุดเนี่ยฉันจะเอฟไปให้หมดเลยแล้วฉันจะไปขายพวกเธอที่อื่นสองร้อยกว่า สองสามสองเก้าสามค่ะโทษทีค่ะ
อ่าโอเคสองเก้าสามหมดจ้า โอเค
งงแงมากเลยอ่ะ สอสองเก้าหมดยังคะ
สอสอง
เบื่อ เพราะไม่เพราะยังมีคน F สอสองเจ็ดอยู่เลยอะ
มาสอสองเก้าได้อยู่
สอสองเก้าได้อยู่ค่ะลูกค้า เผื่อใครที่บอกว่าสอสองเจ็ดมีแล้วสอสองเก้ามันคือกางเกงลายเดียวกันแค่เสื้อเปลี่ยนลายอะให้สุดท้ายแล้วสอสองเจ็ดแปดดำสอสี่แปดกลมคือถ้าที่ออมจะซื้อไปเนี่ยออมจะซื้อไปออกกำลังกายเฮ้ยมันใส่สบายมากมีกระเป๋าด้วย จริง คือน่ารักมากเลยอ่ะ
อ๋อลูกค้า F กันใหญ่เลยเว้ย
เออกลมก็มาแรงนะไหนกลม กลมก็สวยค่ะลูกค้า เออ สีม่วงแบบนี้ค่อนข้างที่จะแบบ in trend นะฮะส่วนมากเขา F ม่วงกันเยอะมากเลยดำก็ดีดำก็คลาสสิกชมพูก็น่ารัก
ช่วงนี้ม่วงมา
เออช่วงนี้ม่วงมาจริงนะฮะสอสี่แปดตามด้วยสีค่ะชมพูม่วงดำ cotton งานปักทั้งตัวค่ะลูกค้ามีกระเป๋าแบบนี้เป็นงานห้าส่วนนะคะมีสีม่วงถ้าจะรับสอสี่แปดม่วงถ้าจะรับชมพูพิมพ์สอสี่แปดชมพูถ้าจะรับกรมค่ะสอสี่แปดกรมและสอสี่แปดดำค่ะ นะจ๊ะเผื่อใครที่มาทีหลังเนาะ มาทีเอ้ยคุ้มมา ร้อยห้าสิบลูกค้า โอ้ยคุ้มกว่านี้มีที่ไหน
เออ
วิน่ารักว่ะ วันนี้โดนไปหลายพันแล้วเนี่ย <laughs> สอเก้าสองลูกค้าสอเก้าหนึ่งกุชชี่สอเก้าสองหลุยร้อยห้าสิบพี่พี่เอาไปขายต่ออ่ะสองร้อยเก้าสิบเขายังว่าถูกเลย นะ วันนี้อยากได้เอาไปค่ะ
อ้าวเหลืออีกแบบละห้าตัวเสื้อคลุมเสื้อคลุม เอาให้หมดเอาให้หมดอ่ะ
บ้าบอ อ่ะเสื้อคลุมมาจะปิดไลฟ์แล้วจ้ะ
จะปิดไลฟ์แล้วจะไปแล้ว
เออ มาสองค่ะ
พิมพ์สอสองห้าแล้วก็กดส่งทีนึงแล้วก็สอศูนย์สองแล้วกดส่งทีนึงอะค่ะ
อ๋อ คุณฤทธิ์ณรงค์ค่ะขอแยกรหัสนะคะเดี๋ยวคุณฤทธิ์ณรงค์พิมพ์ใหม่เนาะพิมพ์สอสองห้าหนึ่งครั้งแล้วก็พิมพ์สอศูนย์สองอีกหนึ่งครั้งนะคะแยกคอมเมนต์กันเนาะไม่งั้นระบบจะไม่ดูดนะคะลูกค้า ตัวนี้สอศูนย์เก้านะคะสอศูนย์เก้า สอศูนย์เก้าราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท เอาจริงๆนะ ราคาส่งอะที่ออมเห็นอะยังร้อยแปดเก้าร้อยเก้าเก้าอะแต่วันนี้เอาไปเลยแบบขาดทุนนะคะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ สอศูนย์สองค่ะทักแชทแล้วนะคะได้เลยค่ะเดี๋ยวพิมพ์ว่าสอศูนย์สองแบบไม่ไม่มีคำต่อท้ายได้ไหมคะลูกค้าไม่งั้นระบบมันไม่ดูดตัวนี้ค่ะสอหนึ่งห้า สอหนึ่งห้าค่ะลูกค้ามิกกี้เมาส์มาอีกแล้วช่วงนี้ต้องมิกกี้เด้ออุ๊ยอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักค่ะลูกค้า สอหนึ่งห้า มิกกี้นะจ๊ะ มิกกี้เมาส์ คือออมมาชอบลายกางเกงตัวนี้ว่ะจริงๆรุ่นนี้เอาว่ามันน่ารักดีอ่ะมันเป็นลายที่แบบอุ้ยน่ารักก็กิ๊บ สองหนึ่งห้า ถ้ารับนะคะ ซี เอฟ สองหนึ่งห้าได้เลยเคยสั่งร้านนี้มาแล้วรอบหนึ่งชอบมากงานสวยจริง <laughs> กราบลงไปกับมือเลยกรอบสีขาวสีเดียว มีสีขาวสีเดียวแต่นี้เป็นงานอ่าเป็นงานเหมือนกัน คอกลมเหมือนกันค่ะ คอ เอส เอ็ม สอเสือสองศูนย์ สอเสือสองศูนย์ค่ะ ที่แม่ค้าใส่สอเสือสองหนึ่งนะคะบลูเบอรี่สอเสือสองศูนย์และสอเสือหนึ่งเก้า เอองานเจ้าหญิงมานะ สอเสือหนึ่งเก้าค่ะไม่มีเก็บเงินปลายทางค่ะลูกค้าขาขออภัยด้วยนะคะสอเสือ
ไม่ค้ารู้วันนี้ <laughs> เทล้างสต็อก
เอาจริงๆว่าเสียดายมากคือขาดทุนเวอร์
เออใช
นะ
่
แต่ว่าวันนี้เราอยากแบบคืนกำไรให้กับลูกค้าทุกคนที่มา ซี เอฟ ไงฮะเนี่ย เซ็ตบลูเบอรี่ เซ็ตบลูเบอรี่ค่ะ เซ็ตบลูเบอรี่นะไซส์เดียวกันเลยค่ะลูกค้าเป็นไซส์เดียวกันเลยอกได้ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด นะคะเอวยืดได้ถึง สี่สิบสอง สะโพกยืดได้ถึง สี่สิบสี่ ค่ะลูกค้า ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ใส่ได้หมดเลยใครจะรับเซ็ตบลูเบอรี่นี้นะคะ สอเสือศูนย์สองค่ะ สอเสือศูนย์สอง น่ารักมากเลยอ่ะ สอสามสี่ไม่ทันบอกแม่ค้า ไม่ทันบอกแม่ค้าค่ะ ไม่ทันบอกแม่ค้าเลยต่อ สอสามห้ามีสองสีค่ะลูกค้ามีดำและขาว มิกกี้กุชชี่ และ กางเกงว้าว กางเกงคือมิกกี้เมาส์กุชชี่ค่ะ เซตนี้สวยใครยังไม่มีรีบ F ค่ะสอสามห้าดำสอสามห้าขาว สอสามห้าดำ กุชชี่ค่ะ ตามด้วยสีนะคะสอสามห้าพร้อมสีพี่โสรยาขาพิมพ์สอสามห้าดำหนึ่งครั้งแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะเป็นสอสามห้าขาวนะคะไม่ต้องพิมพ์จำนวนเนาะถ้าใครอยากได้มากกว่าหนึ่งตัวค่อยพิมพ์ทับแล้วก็ตามด้วยจำนวนนะจ๊ะอ่ะใครจะรับเซตนี้รีบ F ค่ะ F นะคะรีบพิมพ์รหัสนะพิมพ์ให้ถูกต้องระบบจะได้ดูดนะคะถ้าระบบไม่ดูดรีบเปลี่ยนรุ่นเลยถ้าระบบไม่ดูดรีบเปลี่ยนรุ่นเลยเพราะว่าแปลว่ารุ่นนั้นหมดแล้วนะ ต่อค่ะ ดี อาร์ สอสามหก ดี อาร์ ค่ะ อาฮะ งานดีงามอีกแล้ว จี อาร์ จี อาร์ ค่ะ อุ๊ย เซตนี้สวย เซตนี้มันดูแบบเป็นขาสั้นที่ดูแพง สอสามหกค่ะ สอสามหกมีสีเดียว มีสีเดียวหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท อ่ะออมไม่ได้โกหกนะออมไม่ได้โกหกว่าวันนี้ขายถูกนะ ดู ยังเขียนป้ายราคาเก่าอยู่เลยร้อยยี่สิบบาทอ่ะ โอ้ยร้อยสิบเก้าบาทจริงๆอ่ะลูกค้าร้อยสิบเก้าบาทจริงๆ ถ้าจะ F รีบ F คนที่ F ไปร้อยยี่สิบ ไว้แทบตัก <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตมาโละนะ สอสามหกนะคะ ถือว่าได้ไปใส่ก่อนนะคะสอสามหกค่ะลูกค้าดีออสวยมาก แพงมาก